อ่ะเรียบร้อยเลยเป็นบอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
เจติยัง
เจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
อาสารีริกธา
อาสารีริกธา
ตุมหา
ตุมหา
สักกลังสัทธา
สักกรังสัทธา
วจสา
วจสา
มนัสสา
มนัสสา
เจววันทา
เจววันทา
เมเตตถาคเต
เมเตตถาคเต
สยเน
สยเน
อาสเน
อาสเน
ฐาเน
ฐาเน
ขมเน
ขมเน
จาปิสัพพทา
จาปิสัพพทา
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อ ได้มากราบ นมัสการ
นมัสการ
องค์พระธาตุกลางน้ำ
องค์พระธาตุกลางน้ำ
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้มานมัสการ
ได้มานมัสการ
องค์พระธาตุกลางน้ำ
องค์พระธาตุกลางน้ำ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้
ขอจงส่งผล
ขอจงส่งผล
ให้ตัวข้าพเจ้า
ให้ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
นึกคิดสิ่งใด
นึกคิดสิ่งใด
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้ตัวข้าพเจ้า
ขอให้ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
ที่มีในตัวของข้าพเจ้า
ที่มีอยู่ในตัวของข้าพเจ้า
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งองค์พระพุทธเจ้า
แห่งองค์พระพุทธเจ้า
เทพเทวาอารักษ์
เทพเทวาอารักษ์
พญานาคราชทั้งหลาย
พญานาคราชทั้งหลาย
เป่า
จงปัดเป่า
สิ่งอัปมงคลเหล่านี้
สิ่งอัปมงคลเหล่านี้
ให้หายไปจากตัวข้าพเจ้า
ให้หายไปจากตัวข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้มานมัสการ
ได้มานมัสการ
องค์พระธาตุเจดีย์
องค์พระธาตุเจดีย์
เพียงไรแต่วันนี้
เพียงไรแต่วันนี้
ขอความไม่มี
ขอความไม่มี
จงอย่าเกิด จงอย่าได้เกิด
จงอย่าได้เกิด
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ตั้งแต่ปัจจุบัน
ตั้งแต่ปัจจุบัน
อนาคตการ
อนาคตการ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เกิดในภพภูมิใด
ได้เกิดในภพภูมิใด
ขอให้ตัวข้าพเจ้า
ขอให้ตัวข้าพเจ้า
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความสุขความเจร
ความสุขความเจริญ
ิญ เพียงไรแต่การเข้าพระนิพพาน
เพียงไรแต่การเข้าพระนิพพาน
นิพพานะปัจจโยโหต
นิพุ พานะปัจจโยโหตุ
สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สาธุุ
สาธุ
สาธุ
อนุโม
อนุโมทามิ
ทาม
สิ้นสุดิกับความเสียใจ หรือทนต่อไปอย่างเสียใจ โดยไม่มีวันสิ้นสุด ที่หยุดตัวเองไม่ปล่อยให้มีน้ำตา ความเสียใจหัวใจที่โดนทำร้ายมานาน ที่ต้องทุกข์ทรมาน ตัดใจและเดินถอยมา หรืออยู่อย่างคนเหนื่อยล้าที่มีแต่เสียใจ อยากเปลี่ยนให้เธอรักฉัน แต่คงเป็นความหวังที่ริบหรี่ ยอมรับความจริงสักที หรือยอมไม่มีปัญหา เลิกฝืนและยอมจำทน